ติดตามอ่านก่อนใครได้ที่นี่นะคะ
ป่าป๊าเกิดอะไรขึ้นหรอ
ป๊าป๊าไม่เป็นไร กลับบ้านกันเถอะ
อืม
เธออาบน้ำเองได้ไหม
เออ
พ่อ ผมจะช่วยน้องสาวของผมอาบน้ำเอง
อีดจะทำอะไรเนี่ย
หลี่โย่หมิง ไปยืนในห้องดำหนึ่งชั่วโมง หลี่จินเซิน หลี่เยียนเจิน ครึ่งชั่วโมง ทำไมพวกเราต้องไปด้วยอ่ะ เถียงงั้นเหรอ เพิ่มอีกชั่วโมง เจ้าพวกนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆ ลงโทษสามสิบนาที ลงโทษสองชั่วโมง ลงโทษหนึ่งชั่วโมง
ป่าป๊าหนูอาบน้ำเองได้ ห้ามมาแอบมองเด็ดขาดเลยนะ
เธอยังเด็กอาบน้ำเองคนเดียวได้แล้วงั้นเหรอ ไม่เห็นจะได้ยินเสียงน้ำเลย ฉันต้องนั่งเฝ้าไว้เผื่อเกิดอะไรขึ้นมา
ป่าป๊ามานั่งอะไรตรงนี้
แต่ก่อนเธออาบน้ำเองเสมอเลยงั้นเหรอ
หนูโตแล้วนะ ทำไมต้องให้คนอื่นมาช่วยด้วยล่ะ
ลูกสาวของฉันถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแลมาก่อนงั้นเหรอ นั่นคือเหตุผลที่เธอเรียนรู้การอาบน้ำด้วยตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยอย่างนั้นสินะ
แม้ร่างกายฉันจะเป็นเด็กแต่วิญญาณของฉันอายุพอๆกับนายเลยนะ เฮ้ย
ฟังนะ ตอนนี้ฉันไม่มีเงินมากมายเหมือนแต่ก่อนแล้ว มีแต่อันตรายที่เข้ามาเธอกลัวไหม
มีคนคิดร้ายกับป๊าป๊างั้นเหรอ
อ่า
ไม่น่าแปลกใจที่เห็นเขาโกรธ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคงมีใครบางคนทำบางอย่างกับเขาแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะ หนูเชื่อว่าป๊าป๊าไม่ใช่คนไม่ดี หนูจะปกป้องป๊าป๊าเอง
อืม ฉันก็จะปกป้องเธอเหมือนกัน จะไม่ จะไม่มีใครหน้าไหนมาทำอะไรพวกเราได้หรอก ถ้าใครมันกล้ามาแตะต้องลูกสาวของฉัน มันจะต้องชดใช้แน่ ฮัลโหล นี่หลี่เจี้ยนไป นายจะให้ฉันทำยังไง พรุ่งนี้มาหาฉันที่บ้านแล้วกันแค่นี้แหละ ก่อนอื่นจับผมเบาๆ เลือกปลายผมจากนั้นผูกมัน
นั่นเจ้าพวกนั้นกำลังทำอะไรกันเนี่ย
อันนี้พี่เอานมมาให้หายแล้วนะนะ
ไม่เอา หนูยังไม่ได้แปรงฟันเลย
แปรงฟัน นี่จะวิ่งไปไหน นี่ฉันต้องมาแปรงฟันให้เธอเลยนะ ถ้าเธอโดนพ่อไล่ออกจากบ้าน ฉันจะถอนฟันขาวๆนั่นของเธอทิ้งซะ เด็กขี้แย มาน้องสาวของพี่ พี่มัดผมให้นะ อ้าปากแล้วแปรงฟัน แปรงฟันเสร็จแล้วอย่าลืมกินนมด้วยนะ
สร้างมันเถอะ ปล่อยพวกเขาไปแล้วกัน มีแขกมางั้นเหรอ
ท่านประธานกู้ของบริษัทเซี่ยงไฮ้เอนเตอร์เทนเมนต์ก่อนหน้าเขาเป็นคนดำเนินการเซ็นสัญญาอย่างลับๆแล้วก็หนีภาษีอีก หลังจากเขาออกจากบริษัทไปก็คิดปองร้ายอย่างจะฆ่าคุณ หากคดียังไม่คลี่คลาย ถ้าเขายังไม่ถูกจับคุณก็จะโดนคนด่าแบบนี้ไปทุกวันนั่นแหละ จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ทำไมเธอถึงยังทำงานกับฉันอยู่ล่ะ เธอต้องการอะไรกันแน่ ไม่มีใครจ้างฉันโฆษณาทั้งภาพยนตร์และละครเวทีก็ก็ถูกยกเลิกทั้งหมด โปรเจกต์อะไรอะไรก็ถูกระงับไม่ให้ถ่าย ที่ทุกอย่างเป็นแบบนี้ก็เพราะเธอ แต่มันเป็นอดีตไปแล้ว เพราะเห็นแก่มิตรภาพที่มีต่อกัน ฉันเลยไม่ได้ขอให้คุณชดเชยหรือจ่ายค่าเสียหายอะไรทั้งนั้น รายการวาไรตี้คุณเพิ่งเริ่มทำนี่ แสดงว่าเพิ่งเปิดกล้องได้ไม่นานสินะ แต่ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมใช้ได้เลยนะ ปกติคุณไม่รวมรายการวาไรตี้นี่ แสดงอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ คุณเข้าร่วมรายการวาไรตี้ยอดนิยมนั่นไม่ได้หรอกนะ ไม่มีใครเสนอชื่อคุณเลย แต่ไม่มีปัญหาหรอก ถ้ามีข่าวด้านความรักกับใครสักคนพวกเขาก็จะเชิญไปเอง แต่จะสนใจทำไมล่ะเนาะ คุณหลีบอกฉันเองว่าไม่ชอบเรื่องความรักอะไรแบบนี้ ในเวลาฉันให้เวลาฉันหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะหาทางให้คุณคืนวงการให้ได้ ไม่ หาทางให้ฉันได้ไปรายการวาไรตี้ให้เร็วที่สุด คุยราคามาเลย ยิ่งสูงยิ่งดี คุณบอกว่าค่าปรับที่ต้องจ่ายจัดการเรียบร้อยหมดแล้วนี่ทำไมยังต้องหาเงินอีกล่ะ จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ ฉันจะได้เตรียมตัวถูก ฉันต้องใช้เงินเยอะมากในการเลี้ยงดูลูกสาวนะ ลูกสาวคุณเนี่ยนะล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย กับสาวที่ไหนทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลยล่ะ
ป๊าป๊าอรุณสวัสดิ์ป๊าป๊า เมื่อคืนหนูฝันถึงป๊าป๊าด้วยแหละ